Oh my god.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแอริกะกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยหัวข้อที่เราจะมาพูดกันนั่นก็คือเรื่องของของดีบอกต่อนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าของในวันนี้เนี่ยต้องเป็นของดี เพราะถ้าไม่ดีเราไม่กล้ามาบอกต่อ แล้วก็วันนี้นะคะ ของเนี่ยก็จะเป็นของที่แอริกะมีความรู้สึกชื่นชอบโปรดปรานมากๆจริงๆ และไม่ใช่โฆษณาไม่ใช่โฆษณา แต่อย่างใด เพราะว่าต่อไปนี้เราจะมีช่วงนี้นะคะ เพื่อพูดถึงของดีบอกต่อ เนื่องจากว่าเราเพิ่งมาสำเนียกตัวได้ว่าเราก็มีของที่เราชอบแล้วรู้สึกว่ามันดีมากๆเลย แต่เราก็แบบเก็บไว้เต็มห้องเต็มบ้านแล้วก็ไม่ได้บอกใครนะคะ เป็นของที่เราใช้เป็นปกติเป็นประจำอยู่แล้ว ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนนะคะเผื่อเราจะได้โอเค มีใครชอบเหมือนกันอย่างที่แอริกะชอบก็ไปลองหาซื้อกันมาดูได้ของถูกของดีนะช่วงนี้ก็เว้นของถูกก็ได้ คือมันก็จะถูกบางอันแล้วบางอันก็จะไม่ถูก แต่ก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าในช่วงนี้และคราวต่อๆไปเนี่ยจะมีอะไรมาแนะนำกันให้รู้บ้าง ซึ่งวันนี้ของที่แอริกาจะมารีวิวให้ทุกคนดูเนี่ยขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมา แล้วก็สร้างของชิ้นนี้ขึ้นมา คือมันดีมาก ดีมากๆ แล้วก็ราคาแบบฮาเลลูยาคือแบบราคาก็ดีไปอีก แต่ไม่มีขายในเมืองไทยเนี่ยรู้ไหม แต่ก็ไม่แน่ใจนะ เหมือนเจ๊เล้งอาจจะมีเหมือนเคยเห็นอะแต่ว่าไม่ใช่อันเนี้ยเขาอาจจะขายเป็นอย่างอื่น แต่เราไปดูที่เจ๊เล้งได้ ของที่แอริกากำลังพูดถึงในวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่กลายเป็นของที่ไม่สามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่มีอีกต่อไปแล้ว มันสำคัญขนาดนั้นสำคัญมาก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 สำหรับแอริกะ และเราก็ซื้อกลับมาเยอะมากเลยจากที่สิงคโปร์ และของชิ้นนี้นะคะ นั่นก็คือมาสก์หน้าและที่ล้างหน้านั่นเองของยี่ห้อ Freeman ตัวนี้นะ เนื่องจากว่าครั้งที่แล้วที่เรารีวิว routine ก่อนนอนของแอริกะในห้องนี้ห้องนอนห้องเดิม ห้องนี้ห้องเดียว คนเดียวนอนคนเดียวอยู่คนเดียวคนเดียวนะเขาคงไม่มีใครอยู่ในนี้ใช่ไหม ไม่มีใครไม่มีใครนั่นแหละค่ะ ในห้องนอนห้องนี้ ซึ่งได้รีวิวมาสก์ตัวนี้ไว้ว่าก่อนนอนแอริกาจะทาตัวนี้เพื่อเป็นการผ่อนคลาย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น Dead Sea Mineral Anti Stress Mask และมีน้องๆถามเข้ามาว่า พี่คะทำไมไม่รีวิวมาสก์ให้ดูเลยละกันล่ะคะ ก็วันนี้นะคะในช่วงของดีบอกต่อก็เลยจะเอามารีวิวให้ดูกัน ซึ่งถ้าได้รู้ความจริงแล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่าเราติดพูดคำว่าซึ่งมาก แล้วเราก็อยากจะแก้ไม่ให้ตัวเองพูด แต่เราก็หยุดพูดไม่ได้สักที โอเค มาดูกันค่ะว่ามาสก์ Freeman ของแอริกะมีอะไรบ้าง แล้วเราก็ไม่ได้มีแค่อันเดียวด้วย เพราะว่าเราเป็นโรคจิต เราชอบ product ของเขามากๆ แม้ว่า โทษทีเมื่อกี้กล้องตัดไปเฉยเลย ก็จะมาบอกต่อว่ามาสก์หน้าของแอริกะของ Freeman อันเนี้ยไม่ได้มีแค่หลอดเดียวอย่างที่โชว์ไปในวิดีโอครั้งที่แล้ว เรามีถึง 1 2 3 4 6 7 8 8 หลอดนะ แต่มีหน้าเดียว จริงๆก็รู้แหละว่าไม่รู้จะใช้ยังไงหมด แต่ก็ยังอยากจะซื้อมาอยู่ดี เพราะว่ามันไม่แพงเลย ครั้งแรกที่รู้จักกับแบรนด์เนี้ยรู้จักมาจากไหนนะหรอ รู้จักมาจากในเคยเล่นแอปอันนึงเป็นของเกาหลี ซึ่งเราก็อ่านไม่ออกเลยนะ เพราะว่าในแอปพลิเคชันนั้นเนี่ยมีแต่คนเกาหลีเล่น แล้วก็เขาก็จะแชร์พวกสกินแคร์ที่เขาชอบ แล้วก็ของที่เขาใช้อยู่หรือว่าแฟชั่น ซึ่งแอริกาตอนนั้นก็ชอบมากๆเลยที่จะไปดู อ่านไม่ออกด้วยนะ แต่ก็ดู แล้วก็เห็นคนอะลงรูปเนี้ยเยอะมากของอันนี้ ตัวเดซีตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยมีคนลงเยอะมาก ก็ไม่รู้ว่ามันดีอะไรยังไงขนาดนั้น แต่รู้ว่าเราอยากลองเลยอะอยากจะลองขึ้นมา อยากจะรู้ว่าอ่ะแล้วมันดียังไงอะทำไมคนเกาหลีเขาถึงแบบ so crazy ถึงอีตัวนี้มากๆ แต่ก็หาซื้อไม่ได้สักที เพราะว่ามันไม่มีขายในไทยทำยังไงล่ะ ก็เลิกคิดที่จะแบบซื้อจนกระทั่งได้ไปอเมริกา ก็เลยลองสั่งมาในออนไลน์ แล้วก็ให้ไปส่งที่บ้านของบ้านเพื่อน ก็เลยได้เจ้าตัวนี้มา2อัน หลังจากนั้นมาใช้รู้สึกแบบเฮ้ย มันดีงามมากประเสริฐมาก แล้วก็ราคาเหรอ 150 บาทเท่านั้น จริงๆ ถ้าใครลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาก็จะรู้เลยว่าเขาขายแค่ 150 บาท หรือว่าแบบคิดไปคิดมาเป็นแปลเป็นเงินไทยอ่ะไม่เกิน คือแต่ละอันก็ราคาเท่าๆกันหมด มันจะมีบางสูตรที่ไม่เท่า แต่ก็ไม่ได้แพงมาก 150 บาท แต่ได้มาเท่านี้คือคุ้มค่ามากเลยนะ ทั้งหลอดเนี่ย เยอะมากๆเลย หลังจากนั้นไปที่สิงคโปร์ก็ไปเดินพวกคล้ายๆวัตสันอย่างเงี้ย เออวัตสันเลยแหละ วัตสันของสิงคโปร์แล้วก็ดูไปดูมาดูไปดูมาไม่รู้จะซื้ออะไรมองลงมา เฮ้ย เจอยี่ห้อ Freeman เจอยี่ห้อนี้ แล้วมีทุกสูตรเลยคือเยอะมากมีเท่ากับที่เห็นในอินเทอร์เน็ตเลยก็เลยคิดว่าต้องซื้อกลับมา จริงๆอะมีเยอะกว่านี้อีกนะ อันนี้คือยับยั้งชั่งใจแล้วนะ ก็เลยได้มาเท่านี้อย่างที่เห็น มาดูกันว่ามีอะไรที่แอริกาซื้อกลับมาบ้าง อันแรกนะคะ จะเป็นอันสีม่วงอันนี้ เป็น Blackberry Gel Facial Cleanser นะคะ Remove Debris and Makeup อันนี้เอาไว้ล้างหน้าล้างเมคอัพออกจากหน้า ซึ่งรู้สึกว่าตัวนี้มันดีเหมือนกันนะ มันก็ล้างพวกอายไลเนอร์สีดำๆออกจากตาเราได้ด้วย แต่ว่าน้ำของอีตัวนี้มันไหลออกมาง่ายไปหน่อยทำให้เวลาที่เราแบบตั้งใจจะบีบนิดหน่อยมันก็ออกมาเยอะ ข้อเสียคือไม่มีอะไรหรอกคือมันหมดเร็วเท่านั้นเองเพราะว่ามันไหลออกมาง่าย ต่อมาอันนี้เป็นตัว all time favorite ของแอริกา Dead Sea Mineral Anti Stretch Mark สีฟ้าน้ำทะเลใช่ปะใช่ปะคือมันเขียนว่า clear pore and smooth skin ทำไมแอริกาถึงใช้อันนี้ คือเพราะว่ามันมี anti stretch ด้วยใช่ไหมมันก็จะมีกลิ่นหอมๆ ให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายก่อนนอนอย่างที่บอก แล้วมันก็ยังเป็นอีนี่ด้วย clear pore ทำความสะอาดรูขุมขน เวลาที่เราแต่งหน้าหรือว่าเราออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเจอกับฝุ่นละอองเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมเราล้างหน้าอย่างเดียวบางทีมันไม่พอเรามาร์กหน้าด้วยให้มันแบบช่วยดูดสิ่งสกปรกมาจากหน้าอย่างเงี้ยหน้าเราก็จะไม่ค่อยเป็นสิว เพราะว่ามันสะอาดไปถึงรูขุมขน you know แล้วก็จริงๆก็เห็นนะเห็นก็ยังเห็นคนเกาหลีเขาก็ยังชอบอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูโพสถ้าเราหาเจอ เนี่ยแหละ เป็นตัวแรกที่ทำให้เราได้มารู้จักกับแบรนด์นี้แล้วก็เสียเงินมากมายขนาดนี้ แล้วก็ตัวนี้เขาบอกว่า all skin type มันคือเหมาะกับทุกสภาพผิวด้วยนะคะสีก็จะเป็นแบบเหมือนที่คราวที่แล้วเห็นในวิดีโอคลิปสีแบบฟ้าๆเดี๋ยววันนี้เราจะทาให้ดูกันด้วย ทาทุกอันที่ทาได้ แล้วก็อันนี้เหมือนกันมันเป็นสูตรเดียวกัน Dead Sea Mineral เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เป็น foaming เอาไว้ล้างหน้า คล้ายๆกับตัวแรก เป็น facial cleanser เหมือนกัน แต่ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันล้างหน้าใช่ไหม อันนี้คือ remove makeup แต่อันนี้เขาบอกว่าล้างหน้า แต่ไม่ทำให้หน้าแห้งหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้ว เออ ก็แล้วแต่วันไหนอยากใช้สูตรไหนแล้วก็สลับสลับกันไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะใช้แบบสลับสลับแบบแอริกา ก็คือต้องรู้ว่าหน้าเราไม่แพ้เจ้าตัวนี้นะ แล้วก็ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีผิวหน้าที่แบบแข็งแรงแล้วประมาณนึงไม่ใช่ว่าแบบหน้าอ่อนแอแบบผิวแพ้ง่ายหรือเป็นสิวอะไรเงี้ยเราไม่เคยลองใช้มาก่อนเราก็ใช้มั่วปนไปปนมา มันต้องไม่ดีแน่ มันต้องพังแน่หน้าต้องแหกแน่ แต่ถ้าเกิดว่ามันดี คือหน้าแบบหน้าไม่อ่อนแออยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยใช้พวกเนี้ยก็โอเคเลย เพราะว่าทุกตัวเขาจะเป็นแบบเขาบอกเลยว่ามันเป็น no paraben no paraben นั่นคือเขาไม่ผสมสารกันบูดกันเสียในเจ้าพวกนี้ มันก็จะอ่อนโยนต่อผิวหน้าเราไปอีก แล้วก็ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็น Diamond Mineral Rinse Mask ตัวนี้ก็ไม่แตกต่างอะไรกับตัวนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นตัวล้างหน้าเหมือนกัน เป็นตัวล้างหน้า แต่ที่ซื้อมาเพราะมันบอกว่า Diamond คือเราก็อยากรู้ว่าการที่จะเอาเพชรมาล้างหน้ามันดียังไง สุดท้ายคือไม่รู้ว่าดีไงรู้แต่ว่ากลิ่นบลูเบอร์รี่หอมมาก หอมมากค่ะคุณน้อง หอมเหลือเกิน คือตัวนี้มันบอกว่าช่วยในความแบบ boost radiance ให้มีแบบผิวเปล่งประกาย ทำไมเขาถึงใช้หลอดสีขาวเป็นเพราะว่าเขาคงเหมือนแบบล้างหน้าแล้วหน้าขาวใสอะไรอย่างนี้มั้ง คือกลิ่นหอมมากจริงๆพระเจ้า thank God ที่แบบเรามีสิ่งนี้อยู่ในมือ คือถึงใครไม่ need แต่เรา need ไง ของดีบอกต่อนะ คืออยากให้ทุกคนได้สูดดมกลิ่นบลูเบอร์รี่นี้ตอนล้างหน้า บางทีการที่เรามีแบบอะไรแบบนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบอยากจะตื่นขึ้นมาตอนเช้านะ เพื่อที่จะแบบได้มาล้างหน้า get ไหมคือเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ คือตื่นมาเพื่อที่จะได้แบบมาใช้product เหล่านี้ อ่ะ มาดูอันต่อไป อันนี้คือ Mint and Lemon Clay Mask อันนี้เป็นตัวพอกหน้า Control Oil and Breakout ก็ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่า เฮ้ย ช่วงนี้ทำไมหน้าเราผลิตน้ำมันเยอะจังเลย แล้วมันก็จะดูเหมือนแบบเป็นสิวๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าการผลิตน้ำมันที่ผิดปกติของผิวหน้า มันก็จะทำให้เราเป็นสิว เป็นสิวไง เป็นสิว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 ช่วงไหนที่แบบว่า freak out เริ่มสติแตก no แบบไม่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 สิวจะขึ้นไม่ได้ สิวจะขึ้นไม่ได้ สิวจะขึ้นไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด ไม่ได้ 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 เราก็จะใช้อันนี้ เพราะว่ามันพอกไปแล้วมันก็จะบอกว่ามันจะช่วยยับยั้งการบุกของสิวบนหน้า ถ้าชีวิตจะต้องเยอะขนาดนี้แล้วเราก็ไปต่อกันอีกอันหนึ่งเลย อันนี้เนี่ยมันได้รางวัลอารัว 2015 The Beauty Expert ด้วย ซึ่งตอนแรกเราจะไม่เอาแล้ว แต่เราเอากลับมาด้วย เพราะว่าเราเห็นว่ามันได้รางวัล แล้วก็เขียนว่า Avocado Oatmeal Clay Mask ตัวนี้สำหรับผิวที่เป็น normal combo skin นั่นคือผิวปกติจนถึงผิวที่เป็นผิวผสม ผิวผสมคือผิวที่บางทีก็หน้ามันบางทีก็หน้าแห้ง ไม่ใช่เหมือนแบบคือแต่ก่อนเลยมีความเชื่อว่าผิวผสมคือผิวของลูกครึ่ง คือถ้าเกิดว่าไม่ได้เกิดมาเป็นลูกครึ่งก็คือห้ามใช้ผิวผสมแก get ไหม ซึ่งจริงไม่ใช่นะคะ ผิวผสมคือผิวที่เหมือนแบบกึ่งแห้งกึ่งมันอะไรอย่างเงี้ยแบบหลากหลายบนใบหน้า แต่ว่าไม่ใช่ผิวผสม ฉันเข้าใจเหมือนแบบว่าคำว่าลูกผสมอะไรอย่างเงี้ยโอ้ทุกวันนี้เข้าใจแล้วนะ ไม่สับสนแล้วนะ ไม่สับสนแล้ว อันนี้เนี่ยเขาบอกว่า deep clean แล้วก็ purify pores เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะทำความสะอาดรูขุมขน คือสองตัวนี้ก็จะทำความสะอาดรูขุมขนเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเน้นไปในทางของแบบให้กลิ่นหอม แล้วก็คลายเครียด แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของแบบหน้านุ่มอะไรไปอีกอะหน้านุ่มอะหน้านุ่ม ก็อันต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอะโวคาโดเหมือนกัน ตัวเก๋ๆเนี่ยเขามักจะทำออกมาเป็นคู่ๆนะ เนี่ยเป็นคู่ๆอย่างเงี้ย มันจะลายเหมือนกันแต่สีไม่เหมือนกัน ตัวนี้สำหรับ all skin type ตัวนี้เป็นที่ล้างหน้าเหมือนกัน clean without over drying อุ้ยไหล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 ตัวเนี้ยถ้าชอบเนื้อเจลแบบไหลๆแบบเนื้อเจลอะนึกออกปะเนื้อเหมือนสบู่อาบน้ำอะเนื้อไหลๆอะตัวนี้เป็นเนื้อไหลๆ ตัวนี้ก็เป็นเนื้อไหลๆเหมือนกันแบบตัวนี้ยิ่งไหลแบบไหลไหลแบบวู้อย่างเงี้ยเลย วู้ แต่นี้คือไม่ค่อยไหลมากพวกอย่างเงี้ยคือเป็นเนื้อแน่นๆ มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็น Honey Dew and Chamomile Sleeping Mask ตัวนี้จะแตกต่างจากตัวอื่น ตัวอื่นคือแบบพอกหน้าบางตัวก็จะล้างหน้าใช่ไหม แต่ตัวนี้เนี่ยตัวสุดท้ายของเราเป็นตัวที่เอาไว้ทาแล้วก็นอนหลับไปได้เลยสมมติว่าเราทาใช่ไหมคะปึ๊บ แล้วเราก็หลับเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นทั้งหมดนะคะของ Mask Freeman ที่แอริกะมีไว้ในครอบครอง ก็อย่างที่บอกว่ามีหน้าเดียวใช่ไหมแต่บางอย่างเราแค่ต้องมีไว้เพื่อความอุ่นใจ คือนี่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้หมดเมื่อไหร่ แต่ก็อยากจะมีไว้ทุกสูตรจริงๆมันมีมากกว่านั้นอีกนะ มันมีแบบหลอดสีทองสีนู่นสีนี่คือ ถ้าเป็นไปได้เราอยากกลับไปซื้อเพิ่มอีกนะ แต่ว่ากระเป๋าเราน้ำหนักจะไม่พอแล้วไงคะที่แล้วก็เลยซื้อมาแค่นี้ ย้ำเหมือนเดิมว่านี่ไม่ใช่การโฆษณานะคะ นี่ไม่ใช่โฆษณาของ Freeman นะคะ เพราะว่าเขาไม่มีแบรนด์อยู่ที่นี่ที่ไทย หรือถ้าเจเล้งมีก็บอกด้วยจะได้ไปซื้อที่เจเล้งหรือถ้าพ่อแม่ใครทำงานที่โรงแรมไม่ ถ้าพ่อแม่ใครทำงานที่โรงงานนี้ โปรดส่ง contact มาบอกด้วยเผื่อเราจะได้ซื้อในราคาพิเศษ please จะไม่ขออะไรอีกเลย นั่นแหละค่ะ นี่นะคะเป็นทั้งหมดที่เราโปรดปราน คือบางทีก็รู้สึกว่าซื้อมาสะสมหรือเปล่า เพราะว่าแค่ชอบสีก็ซื้อมาแล้วมันรู้สึกดีไหมอ่ะมันเหมือนเวลาเราสะสมพวกสกุชชี่หรือเปล่า หรือว่าเราสะสม item อะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย และช่วงแอริกะทดลองของดีให้ดูกำลังจะมาถึงแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลย ยัง เราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ที่เราบอกว่าเราชื่นชอบมันมาก มันสามารถล้างเมคอัพได้ แต่จริงๆแล้วก็ มัดผมก่อน จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นไม่ได้ก็ใช้ตัว remover ก่อนก็ได้ เพื่อความสะอาดของใบหน้า โอเค ล้างเถอะ โอ้ no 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 คือเราต้องแบบอย่าเทลงมาทีเดียวเลยไม่งั้นหมดขวดหมดหลอดแน่ๆ รู้สึกดีมากเลย มันดีจริงๆนะเนี่ย ดูสิ ถึงตาตัวนี้แล้วเราจะมาพอกหน้ามาสก์หน้าให้ดูกันนะคะ จะเลือกใช้เป็นตัวมิ้นท์เลมอนนะคะ เพราะว่า เมนกำลังจะมาแล้วก็สิวต้องผุดแน่ๆเลย ปึ๊บ หลังจากนั้น เราก็นั่งรอให้หน้ามันแห้งลงนิดนึง หน้าแห้งแล้ว เรามาล้างกันดีกว่า ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะมาใช้ตัวนี้ที่เราใช้ก่อนนอนทาเป็น sleeping mask ทาเป็นตัวสุดท้ายค่ะ หอมมากเลย แต่งหน้าเสร็จแล้วครีมก็ซึมลงหน้าเรียบร้อยแล้วด้วย ได้เวลานอนแล้วล่ะสิ สำหรับวันนี้แอริกะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้ากับช่วงของดีบอกต่อ เราจะเอาอะไรมาแนะนำกันอีกก็ติดตามดูกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ไปนอนแล้ว บ๊ายบาย